ผมคิดออกแล้วนะ ว่าความฝันของผมคืออะไร ก็วันก่อนที่คุณถามผมไง ผมว่าผมได้คำตอบแล้ว
เรื่อง อะไรเหรอคุณ
ก็เรื่องความฝันของผมอะ เมื่อก่อนผมไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าผมเคยมีความฝันอะไร แต่ตอนนี้ ผมเจอความฝันใหม่ของผมแล้ว มันคือการได้ใช้ชีวิตกับคุณตอง มัน มันอาจจะไม่ได้ดูเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่หรือว่าหวือหวาอะไรอะ แต่ผมก็แค่อยากมีบ้านเล็กๆมีครอบครัว แล้วก็มีคนที่ทำให้ผมยิ้มได้ในทุกๆวัน
งั้น เรามาทำให้ความฝันเป็นจริงกันไหม
You've saved me time and time again when you're with me. It's